หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เด้อพี่น้องสิกินกับขนมจีนเด้อค่ะมื้อนี้ ยำบักนาวปลาแซลมอนน้ำปลาหวานเด้อพี่น้อง สูตรนี้น้ำสิหลายกว่าปกติเด้อจ้ะ แซ่บพี่น้องเดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับ Tu สาวอุดร Channel เด้อค่ะมื้อนี้ก็สิเป็นยำบักนาว น้ำปลาหวานใส่ปลาแซลมอนเด้อค่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิกินกับขนม ใส่ขนมจีนลงไปเนาะค่ะ เดี๋ยวมาซีมก่อนพี่น้อง ว่ารสชาติมันเป็นจังได ยำปลาแซลมอนยำบักนาวปลาแซลมอนน้ำปลาหวาน อืม สุดยอดเลยค่ะ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อสูตรสาวอุดร น้ำยำมันสิหลาย หลายกว่าปกติเลย อืม อืม แซ่บจ้ะ ปลาแซลมอนพี่น้อง กับหอมแดงกับบักนาว เข้ากันคัก อืม อืม แซ่บแซ่บ กับขนมจีนเนาะค่ะ อืม เข้ากันคักพี่น้อง อืม ชัดเนาะจ้ะ อืม แซ่บอีหลีเด้อสูตรสาวอุดร ยำสูตรน้ำปลาหวาน อืม คันผู้ใดบ่กินน้ำผึ้ง เขาใส่น้ำตาลนะคะเด้อน้ำตาลปี๊บ เวลายำ ใส่น้ำตาลปี๊บแทนเด้อพี่น้อง อืม อืม แซ่บจ้ะ อืม รสชาติมันสุดยอดเลย พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วใส่ อืม เข้ากันครับ กับบักนาว เข้ากันเข้ากันพี่น้อง สดน้ำยำ กับบักนาว มันบ่ส้มแต่ว่ามันแซ่บ อืม สุดยอดเลย อืม แซ่บไปเลย อืม แซ่บไปเลยเด้อพี่น้อง อืม เข้ากัน สดเลยพี่น้อง แซ่บๆ อืม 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 เบิ่งพี่น้องตักบักนาวตักหอม ตักบักแตงใส่ อืม มันจังเข้ากัน สุดยอด อืมแซ่บคักแซ่บแน่ อืม แซ่บหลาย อืม เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง สูตรเนี่ย สิติดใจเลย ทันเฮ็ดสูตรนี้ยำหยังก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บยำก็แซ่บ ใส่หยังก็ได้ใส่กุ้งใส่ ใส่ยำกุ้งก็แซ่บพี่น้องยำกุ้งน้ำปลาหวาน เฮ็ดสูตรนี้เลยจ้ะ อืม มักนาวบ่ต้องบีบ หั่นใส่เอาแบบนี้แหละพี่น้อง หั่นมักนาวใส่สดๆ อืม สดเลยบัด อืม สุดยอด หอมข้าวคั่ว อืม หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วน้ำปลาแดกนะจ๊ะเนาะ อืม อืม แซ่บหลาย พี่น้อง นัวแบบ สะใจ อืม แซ่บหลาย อืม แซลมอนสดๆพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ ตามบักนาวใส่ ตอนบักนาวใส่ อืม แซ่บ สุดยอดเลยจ้ะ ตอนบักนาวหอม เห็นบ่พี่น้องแซลมอน อืม อืม แซลมอน ปาดตอนใหญ่ๆมันจังแซ่บ อืม อืมสุดยอด อืม สุดยอดความแซ่บเลยค่ะ บ้านนี้สาวอุดรอิ่มแล้ว สิลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ